อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับ เรามากู้เบ็ดกันนะวันนี้ เรียกว่าได้บ้างไหม เรามาแลเบ็ดกันนะครับนะ คือไม่ได้มาใส่เหยื่อที แต่ที่มันอีได้ไหม นิ่งๆ นี่นะว่าไม่มีนะว่านะ ศูนย์ ไม่มีครับ หนึ่ง นู่นตรงนู้นที่เราอยู่ เรายืนใต้กันแหละว่านะครับนะ นี่ยังไม่ นิ่งๆ นี่นะว่าไม่แล้วนะว่านะ มา มา เนี่ยวิถีบ้านๆ วิถีชาวบ้าน พอดูฝนก็เอามากันเนี่ย หาปลาตามสายคู บ้านผมนะครับ เรียกว่าสายคู ส่วนมากจะปลาได้กิน คนทำสายยอด เรียกแต่เหยื่อ หลุด นี่ หลุด ไม่พรือครับ เหมือนกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ถ้ามันได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็แล้ว นี่ครับ บ้านผมก็อยู่บายๆ แบบนี้ครับ บายๆ สไตล์เณรทอง อันนี้ของผมกันครับนี่ อันนี้มุงนะครับ ว่ายังมั่งไหมปลา เผื่อว่าได้ไปทำมุงด้วยนะครับนะ ยังติดลูกซิวสองสามตัว ยังมั่งไหมเอ่ย อึ๊บ ปลาได้กินครับ ปลาได้กิน ไม่ใช่ได้กินปลานะครับนะ โล่งครับ โล่ง เอาวิธียืนแลข้างบนพอไหวครับเนี่ย ถ้าไม่งวยๆ ก็แสดงว่าไม่นะ โอ้ ไม่มีนะ โอเคครับ ก็นั้น เดี๋ยวผมขอไปแลที่ตรงอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ามันเป็นพรือ เดี๋ยวค่อยไปจะแลว่าเราได้หากิน ได้กินของหรอยบ้างไหมครับวันนี้นะ นี่ครับ ได้กินได้ครับ ของหรอยครับ ของหรอยครับ นี่ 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 นี่กินของหรอยครับ นี่ ปลาหมอครับ ปลาหมอ ได้เลยครับ หนึ่งตัวครับวันนี้ โอเคครับ โอเคครับ ก็ขอเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ